ว่า แพใจ คลองพิทยาลงกรณ์เทียน สิบเก้า สิบเก้าตุลาคมสองห้าหกแปด วันเกิดลูกชาย ตรงเป๊ะเลยวันนี้ เมนูแนะนำ
ได้เปล่าไปทางนู้นไหม
หืนี่ไงกุ้งราดซอสมะขาม ฮะ ขึ้นได้ น้ำพริกไข่ปู ปูเนื้อปูไข่ พันห้าเอง ตรงไหนว่าง
ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันแต่ไม่ใช่ริมน้ำฝั่งนู้นจะมีฝั่งนู้น ครับผมเต็มหมดแล้วริมน้ำมันเดี๋ยวไปตรงนู้นนะฮะ เป็นน้ำเหมือนกัน
ไป
ตรงนู้นนะครับ
ห้าคน กลับแล้ว แพ้ขวัญใจ ทีมคอพิทยาลงกรณ์ บางขุนเทียน วันที่สิบเก้า ตุลาคม
เออไงเจ้าจ้า
สองห้าหกแปด
เจ้าจ้าใช่ไหม
ไปแล้วนี่ กินหมดไปสามพันกว่าคนละหกร้อย
ช่องไหนเฮีย
ลง YouTube
ช่องไหน
ช่องนัดเอง
นั่นเอง
เขียนว่านัดเองเนี่ยมันขึ้นมาผมลง YouTube ทุกวันแหละ
มันจะเข้าไปดู
เธอดูบันไดด้วยนะเธอ
ปีที่แล้วปีที่แล้วได้มาหมื่นหนึ่ง ปีนี้ยังได้ไม่ถึงสามพันเลย ไม่มีไม่
เดินดูบันไดด้วย
เดินดูบันได
ไม่มี ไม่มีคลิปลง
อ่าให้เขาก่อนให้เขาก่อนเนี่ยให้เขาก่อนเนี่ย
อืม
เนี่ยอยากจะขึ้นรถไฟ
ฮะ
จะไปขึ้นรถไฟ
เออ เขาเห็นหัวงอกเขาก็ช่วยแล้ว
ขึ้นรถไฟ รถไฟมันก็สูง
เดินยังไม่ เดินยังไม่อยากจะดูทาง
อ่ะ
รถไฟมันก็สูงนะมันนัดกับขึ้นไม่ได้อะ
เฮ้ยเขาช่วย
เออมันสูงมันไม่ไม่ไม่ได้โดนแป้นใช่ไหม
โอ้ไปถึงอ่ะ กระโปรงกระเป๋าก็ช่วยยกหมดอ่ะรถไฟอ่ะ
ไหวแล้วรถไฟอ่ะ
แพรขวัญใจ แพขวัญใจ บางขุนเทียนริมคลอง
ถ้ามากลางวันเราคงเห็นอะไรเยอะ
เดี๋ยวมาใหม่มายังไม่มืด
มามืดไป
ต้องมาถึงนี่ห้าโมง
มองไม่เห็นนะบรรยากาศ
วันนี้มาถึงหกโมง แพขวัญใจซีฟู้ดอาหารอร่อยมากขอบอก
แซ่บ
แซ่บเข้มข้น ราคามาตรฐานโลก